เรื่องยางอยากจะให้รู้ไว้เลยสองเนี่ยก็คือ
เอ่อเข้า นครสวรรค์นะครับผม
ไฟหน้าปัด
เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมกำลังจะเข้าพิจิตร
สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อน้ำมัน น่าจะดีจังเลยนะครับผมวันนี้นะครับ สวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันในช anel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเสียงไม่เข้าอีก เพื่อนๆครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแชร์นะครับผมสำหรับคนที่ซื้อ Lambretta X สามร้อย นะครับผมไปขับขี่ไม่ว่าจะไปออกทริปหรือว่าเอ่อไปขี่ขี่เล่นขี่เที่ยวอะไรก็ตามแต่เนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จอร์ดนะครับผมจะมาจัดให้เลยครับผมว่าเฮ้ยสิ่งอันตรายที่เราจะต้องรู้เมื่อขับรถทางไกลหรือว่าเอาเจ้า Lambretta ขับทางไกลไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางคืนช่วงกลางวันนะครับผมในแต่ละช่วงเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเพื่อนๆอย่างแรกเนี่ยเอ่อ ถ้าใครได้จำดูคลิปที่แล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า ตัวผมเองเนี่ยได้ขับรถนะครับผมไปเที่ยวนะครับผมแล้วก็เอามาแชร์กันเรื่องถังน้ำมันเนาะจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องอันตรายที่เกือบทำให้ผมเนี่ยเกือบจะเรียกว่าเอาตัวไม่รอดดีกว่านะครับผมนั่นก็คือเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าสมรรถนะของรถก็เป็นไปได้มันอาจจะอยู่ที่เรานะครับผมแล้วก็อาจจะอยู่ที่เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมภายนอกนะโอเคนะครับผมอย่างแรกที่อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะมาแชร์กันอันนี้เนี่ยเกี่ยวกับตัวรถโดยตรงนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของยางนะครับผมเพื่อนๆอ่ะตัวนี้เนี่ยเป็นยางติดรถครับผมเพื่อนๆอ่ะตัวนี้เนี่ยเป็นยางติดรถนะครับผมที่เราใช้มาแล้วเนี่ยเออสักประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลอ่ะโอเคครับผมไอ้ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่พัน กิโลจริงๆมันถึงช่วงที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ยางตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใช้ประมาณปีหนึ่งก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เกือบจะสองปีแล้วเนาะ ซึ่งนะครับผม เอ่อถามว่าเฮ้ยมันหมดหรือยังจริงๆมันก็ยังขับได้มันก็ยังขี่ได้เนาะแต่ว่าเราเนี่ยฝืนขับไปผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับผมอ่ะอันนี้เป็นประเด็นของยางนะครับผมเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเรือนไมล์นะครับ คือถ้ามันเป็นการออกทริปนะครับผมไกลๆมากๆนะครับผมอยากจะแชร์อย่างนี้ว่า เฮ้ยแม่งเรือนไมล์เนี่ยมันสว่างมากในการขับรถกลางคืนนะครับผมผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยผมขี่อยู่น่าจะมันประจวบนะครับผม แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคือในระยะทางที่ขี่เนี่ยมันไกลเนาะผมต้องเอามือปิดเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ขับมือเดียวนะครับผมเพราะว่าไฟมันสว่างมากมันสว่างแบบถึงข้างบนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่แบบมันเข้าตาอยู่ตลอดเวลาแล้วมันอันตรายนะครับผมเพื่อนๆถ้าสมมุติว่า ใครขับตอนช่วงคืนก็อยากให้รู้ไว้ว่า ลองเอาพวกฟิล์มนะครับผมมาติดเพื่อที่จะให้แบบเออมันกันอย่าให้แสงมันสว่างจนเกินไปอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของเรือนไมล์เรื่องที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องของถังน้ำมันนะครับผมเพราะว่าเออ Lambretta เนี่ยก็ตีว่าใส่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ลิตรหรือเจ็ดลิตรผมจำไม่ผิดเนาะแต่ว่าก็ถังเดียวเนี่ย ระยะทางเนี่ยสองร้อยกิโลไม่น่าจะถึงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ขับไกลๆสิ่งที่จะต้องเจอหรือว่าเฮ้ยอันนี้จะต้องระวังไว้เลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของเอ่อน้ำมันนะครับผมอ่ะผมเล่าเรื่องของยางให้ฟังนิดนึงนะเรื่องของยางเนี่ยคือผมอยากจะอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะ เขาเรียกว่ามีโอกาสก็อยากจะเปลี่ยนเลยนะครับผมเพราะว่า ผมขับรถไปเนี่ยตอนนั้นผมจำได้ว่าช่วงที่อยู่นครสวรรค์แล้วก็อุทัยนะครับผมเป็นช่วงที่แบบฝนตกมากนะครับผมแล้วก็พอขับไปปุ๊บใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนผมขับเร็วอะแล้วมันมีอยู่ช่วงนึงที่มันเหมือนกับรถเนี่ยมันลอยอยู่บนน้ำ แล้วเราบังคับไม่ได้เลยอยู่ประมาณสิบวิได้มั้งที่แบบเราขับรถไม่ได้แล้วก็แบบเฮ้ยอยู่ในเขาเรียกว่าความเร็วที่เก้าสิบ ร้อยซึ่งอันตรายมากผมเกือบล้มไปที่อุทัยนะครับผมประมาณ สามครั้งแล้วก็ที่พิจิตรเนี่ยก็ประมาณสองครั้งอาจจะเป็นด้วยเฮ้ยโคลนทรายอะไรพวกนี้ก็เกือบจะทำให้ผมเนี่ยเอาตัวไม่รอดกลับมานะครับผมนี่สำหรับเรื่องของยางเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขับรถทางไกลผมว่าเรื่องของยางเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเออผมใช้กระเป๋านะครับผมซึ่งมีน้ำหนักเนี่ยผมคิดว่าเกือบจะยี่สิบกิโลนะครับผมที่เอาไว้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋าลูกนี้อ่านะครับผม แล้วพอมันอยู่บนตัวรถนี่มันหนักมากนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยผมไม่ได้ถ่วงอะไรไว้มันก็เหมือนกับหน้ามันลอยๆผมก็ผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอยู่ที่น้ำหนักระหว่างรถที่มันไม่ balance กันนะครับผมหรือว่าจริงๆแล้วตัว Lambretta มันก็หนักอยู่แล้วนะเออแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าพอเราขับทางไกลแล้วแบบบรรทุกไปเยอะๆใช่ไหมครับผมมันทำให้รถเนี่ยมันน้ำหนักเนี่ยมันไม่ balance กันเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่าคือมันเหมือนมันทำให้หัวมันลอยอ่ะเออเพราะว่ามันหนักมากเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่หลังท้ายแล้วก็เหมือนกับมันกดเอ่อพอกดแล้วหัวมันก็ลอยเนาะเอออันนี้ก็อยากจะแชร์กันเอาไว้นะครับผมเรื่องของยางใครที่เดินทางขับรถทางไกลก็อยากให้รู้ไว้เลยว่าเฮ้ยเรื่องยางเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมโอเคปัจจัยภายนอกเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ถนนนะครับผมในจังหวัดนั้นด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นตอนที่ขับไปเนี่ยโอ้โหถนนแบบ เฮี้ยมากนะครับผมเออมันเฮี้ยจริงๆอ่ะคือ ที่พิจิตรเนี่ยถนนเนี่ย ถ้าสมมติว่าจากผมที่ผมขับมานะน่าจะเป็นถนนที่เหี้ยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมเพราะว่าแบบมีหลุมมีบ่อเยอะมากนะครับแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมกำลังจะเข้าพิจิตร ซึ่งในจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าทางเนี่ย คือโหดมากๆนะครับ
เอ่อตัว ตัวรถเองเนี่ยพอมันแบบเจอทรายเจออะไรพวกนี้เจอแบบน้ำแบบนิดๆนะครับผมฝนตกนิดๆคือลื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้โทษถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้โทษปัจจัยภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเฮ้ยโอเคปัจจัยภายในที่มันเกิดจากเราก่อนนะไม่ก็คือเรื่องยางเรื่องอะไรพวกนี้อยากจะฝากเตือนเอาไว้สำหรับทุกคนนะครับผมที่จะเดินทางไกลๆนะครับผมว่าเฮ้ยยางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเหมือนที่เพื่อนผมไอ้กั้งจาก กู๊ดเวสป้าได้บอกเอาไว้เลยเนาะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องยางเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมก็จะถึงช่วงที่จะต้องเปลี่ยนยางแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งผมก็กะว่าเออเดี๋ยวผมจะจะจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าหนึ่งมันใกล้จะสองปีมาแล้วสองเนี่ยมันมันมันหนึ่งหมื่นสี่พันกิโลแล้วนะครับผมแล้วก็มันถึงช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนพอดีนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เออวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะมาแชร์กันนะครับผมในเรื่องของ Lambretta นะครับผมถ้าเป็นปัจจัยภายในที่เราควบคุมได้นะครับผมในการเดินทางในการใช้รถนะครับผมหนึ่งนะครับเรื่องยางอยากจะให้รู้ไว้เลยสองเนี่ยก็คือถ้าเป็นการขับขับขี่กลางคืนก็คือเรื่องหน้าเขาเรียกว่าไฟหน้าปัดนะครับผมมันสว่างเกินไปแล้วมันเข้าตาอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อน้ำมันเนาะที่เหมือนถังมันเล็กเกินไปแล้วก็การคำนวณเส้นทางหรือว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเอ่อปั๊มน้ำมันจะมีไหมเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเจอในการขับ Lambretta X300 นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่คนเดินทางไกลกับตัวรถเนี่ยครับผมจะต้องเขาเรียกว่าระวังกันให้ดีนั่นก็คือเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำหล่อเย็นนะครับผมก็คืออย่าให้ความร้อนมันไปขึ้นระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางดีกว่านะครับผมนี่วันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะนะครับผมมีลิงนะครับผม รอบๆเรานะครับผมนะนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จริงๆผมจดเอาไว้นะครับผมว่าเออ โอเคเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะเอ่อน้ำหนักของรถน้ำอ่าโอเคผมคิดว่าทุกประเด็นแล้วจริงๆเนี่ยอยากจดเอาไว้เพราะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมก็เขาเรียกว่าเออมันมันมันเกิดขึ้นจริงกับคนใช้รถที่แบบ เออเดินทางไกลไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือว่าขับระยะใกล้นะครับผมจริงๆเนี่ยมันก็มีผลต่อเราทั้งหมดนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็ล้อมไปด้วยด้วยริงนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมในช่องจ๊อดจัดแน่ฝากคนกด subscribe กดถูกใจแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ให้จ๊อดจัดแน่ด้วยครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับราศีนะครับไปแล้วครับผมบาย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ไป นี้นะครับผมก็อย่า
Call it suicide of the older generation.
ลืมติดตามนะครับผม ใน
Keeps you up at night, yeah.
จ๊อดจัดแน่นะครับผมตอนโอ้
Make all the demons quiet, yeah.
รถนะครับผมอี พีหนึ่งนะครับ
We were built to thrive, yeah.
ผมเดี๋ยวก็ จะมีเอ่อเรียกว่า